โอเคครับคุณน้องขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะก็อยู่กับรายการ
อันสปาลี
คุยกันเมื่อวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับวันนี้ก็
อีซาปาโล หนมไม่มีกินเลย
จะบอกว่า
ไม่อร่อยเลย
จะ
ไม่ชอบเลยหนมพวกเด็กๆหนมพวกนี้
เล่นกล้วยนะก็รู้สึก นะกับก็สิ่งดังนะก็มาผมก็ได้
แค่ เบื่อ
โอเคนี่ก็จะมาบอกว่า
ส่วนตัวส่วนตัว
จะเล่น เกมอะไรดี นะผมจะมาเล่นเกมอะไรก็ได้นะ แล้วก็ จะผมเล่นเอาชีวิตรอด
แล้วเนี่ยหันเนี่ยหันดูบอลแล้ว
หรือว่า เซิร์ฟนะครับ ใน part หน้าก็จะเปลี่ยนเวอร์ชันด้วยนะครับก็
ทำอะไรกินวะน่ะ
ขออภัยครับก็เสียงดังนะครับ
ผัดอะไรน่ะ
นะครับขออภัยนะครับก็เสียงดังนะครับก็เป็นยังไงครับ โอเคแค่นั้น เม้นไว้ข้างล่างนะครับว่าเอาใจอย่างนี้ นะครับ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเพื่อทำคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ ที่จะไปอ้าวอ่าโอเคครับแบบ อ่าโอเคครับก็อย่าลืม ก่อนที่จะลาคลิปนี้ไปก็ขออย่าลืม ติดตาม แล้วก็ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆด้วยนะครับเพื่ออยากจะรู้การเตือนภัยในคลิปต่อๆไปนะครับก็ขออย่าลืมกดลูกกระดิ่ง
เฮ้ย คุยอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
เกียร์นี่ครับ พอผมตายโอเค ลากันไปครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ